นั่นก่อนเนาะ
เอาไหม
เอาสิ
ก็เดินไปสิ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ออกดึกที่บ่ายเลย
ขอบคุณมีปุ้ยนะคะ
อะไรออกไปแป๊บเดียวเมาเลยหนู
มา
ขอบคุณครับ
เขาเรียกว่ากินเป็นสันดาน พี่ด้วยเหรอ
จ้ะ
รอแป๊บนะครับกับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่แอน
พี่อะไรนะ
พี่แอน
เรียกดีๆไม่เป็นหรือยังไง
ของใครจ๊ะ ใครจ๊ะเนี่ย กราบรอแป๊บหนึ่งนะพี่รับทรัพย์ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
มาจ้ะ
อุ้ยขอโทษค่ะ
วันนี้หล่อจ้ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอเวลาสักครู่นะครับ
มิลิกินะคะ ขอบคุณพี่แหม่มนะคะ
ขอบคุณครับ วันนี้การเงินพวกเราดีซะเหลือเกิน ขอเวลาสักครู่นะครับ จ้าขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ต้อง ข้างบนค่ะ
ขอบคุณครับ ครับขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับขอให้มีความสุขมากขอบคุณที่รักพวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอเวลาสักครู่นะครับ ได้เดี๋ยวตอนเลิกเดี๋ยวเราก็เจอกันโอ้ไม่เป็นไรครับ นะครับขอเวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาชมการแสดงกันต่อ
กาบ ตั้งแต่วันนั้นพี่เห็นนางกาบอยู่กับไอ้แผนไอ้หนุ่มบ้านนอก
สารวี
หัวใจพี่มันก็บอกเลยว่าพี่น่ะขาดอังกาบไม่ได้ มันดีกว่าพี่ตรงไหนอ่ะฮะ
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน แต่ท่านมาเช่นนี้ ไม่โกรธโทษของพระเจ้าเสือได้ยังไงกัน
ถ้าพี่กลัวพี่คงไม่ทำหรอกกาบแต่ที่พี่มาวันนี้สิ่งเดียวเลยที่พี่อยากจะบอกและพี่อยากจะได้ก็คืออยากได้อังกาบเป็นเมียพี่
เธอไม่มีวันนั้นหรอกเพราะว่าฉันสวยเกินไป
เดี๋ยวก็รู้
เป็นบ้าเหรอฮะ
ครับ ฮะ
อย่ามาเลอะเทอะนะ นี่ ดู คนเมาหรือคนบ้าเนี่ยฮะ
ใครๆก็ว่าพี่เมาโถเอ้ยน้องยาวพี่เมาเสียมาไหล กินเหล้าพี่เมาที่ไหน เซมาเซไปพอพี่แกเมาเพื่อนฝูงพี่ก็มีมากมายเจอกันที่ไรชวนกินแต่เราอย่ากล่าวหาพี่เลยน้องยาว ถึงพี่จะเมาก็ไม่เคยเสียงาน พี่กลับมาแล้วน้องมาอย่าด่างอไปเลยตาหวานถึงพี่จะเมาจนคานก็ยังสงส กลับมาซบตาปอย
นี่
เรื่องเมาก็ไม่เป็นไรแต่เมาเจ้าชู้ที่ไหนไม่เคยสักหน่อย
แห้งไป
อย่าต่อว่าพี่เลยเนื้อโอ้ ว่าพี่เลยเนื้อโอ้ปอยจ้าปอยพี่ขอหอมแก้มที
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ย
จ้า
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ชอบ เฮ้ย ไป ไป
มาเนี่ย
อย่าเข้ามานะ
พี่กลับมาแล้วน้องอย่าหน้างอไปเลยตาหวานถึงพี่จะเมาจนคานก็ยังสงสารกลับมาซบตาปอย
น่าเกลียด
เรื่องเมาก็ไม่เป็นไรแต่เมาเจ้าชู้ที่ไหนไม่เคยสักหน่อย
ไปหน่อยได้ไหม
อย่าต่อว่าพี่เลยน้องปอยว่าพี่เลย
ทำไม
น้องปอยจ้าปอยแล้วพี่ก็หอมแก้มที
เอาทำไมนะฮะ
โอ้ย
เสร็จแล้ว
จับ
ช่วยด้วย
เดี๋ยว โอ้ย